สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติพร้อมด้วยสำนักงานกลุ่มโรงเรียนพระปริยัติธรรมแผนกสามัญจัดการประชุมเตรียมโครงการแข่งขันทักษะทางวิชาการระดับประเทศที่ห้องประชุมชั้น 3 อาคารสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติหลังที่ 2 พุทธมณฑล อำเภอพุทธมณฑล จังหวัดนครปฐม นายณรงค์ทรงอารมณ์รองผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติเป็นประธานการประชุมโครงการแข่งขันทักษะทางวิชาการระดับประเทศของกลุ่มโรงเรียนพระปริยัติธรรมแผนกสามัญศึกษาครั้งที่ 10 โดยมีพระเถระประธานกลุ่มโรงเรียนพระปริยัติธรรมแผนกสามัญ 14 กลุ่ม ตลอดจนเจ้าหน้าที่สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติร่วมในการประชุม ทั้งนี้การจัดแข่งขันทักษะทางวิชาการระดับประเทศจัดขึ้นเพื่อเป็นการส่งเสริมสนับสนุนให้มีเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้แก่นักเรียนได้แสดงออกในความรู้ความสามารถทางวิชาการแผนกสามัญ วิชาการแผนกพระพุทธศาสนา ทักษะวิชาชีพ และด้านศิลปะ รวมไปถึงการบรรยายธรรม การแต่งกลอน เรียงความ การประดิษฐ์คิดค้นนวัตกรรม โดยที่ประชุมมีมติที่จะจัดแข่งขันระดับประเทศขึ้น ในวันที่ 12-13 มกราคม 2562 ที่พุทธมณฑล อำเภอพุทธมณฑล จังหวัดนครปฐม ซึ่งนอกจากจะมีการแข่งขันทักษะวิชาการ ยังจะมีการจัดนิทรรศการทั้ง 4 ภาคอย่างยิ่งใหญ่ โดยที่ประชุมยังเห็นชอบที่จะทดลองจัดการแข่งขันทักษะทางคอมพิวเตอร์ ในด้านของการตัดต่อภาพยนตร์ขึ้นเป็นครั้งแรกด้วย โดยนายณรงค์ทรงอารมณ์รองผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติกล่าวในการประชุมครั้งนี้ว่า การจัดงานครั้งนี้ตนอยากจะให้จัดออกมาอย่างยิ่งใหญ่ เพื่อเป็นการนำเสนอผลงานของกลุ่มโรงเรียนพระปริยัติธรรมแผนกสามัญในโอกาสครบรอบ 47 ปี ให้เป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวาง เพื่อเป็นการเตรียมรับพระราชบัญญัติการศึกษาพระปริยัติธรรม ซึ่งอาจจะมีข่าวดี จากตอนนี้เรื่องอยู่ที่สำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรี เตรียมที่จะนำเข้าสู่การพิจารณาของคณะรัฐมนตรีแล้วกำหนดไว้ว่าจะไม่เกินเดือนตุลาคมจะมีการพิจารณาให้แล้วเสร็จ